สวัสดีครับ มวลมิตรสโมสรโรตารี่ลานาเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาดูปฏิทินก็เห็นว่าอ๋อวันนี้เราไม่ได้นัดประชุมบอร์ดกันนะครับ แล้วก็ ในฐานะที่ ผมดูแลเรื่องมูลนิธินะครับ ก็เลยต้องขอมา เตือนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่อง EREY บางคนอาจจะมองโอ้มาเตือนบ่อยจังนะครับ ก็เตือนวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็อย่าลืมว่าถ้าใครที่คิดอยากจะอัพยอดเงินบริจาคนะครับ จากเดิมที่ท่านเป็น 15 ดอลลาร์ จะอัพเป็น 25 ดอลลาร์ เพราะสังเกตว่าภาวะเศรษฐกิจเหมือนกับว่ากำลังจะฟื้นตัวในสิ้นปีนี้ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เราคงจะมีการรวบรวมเงินเพื่อจ่ายกันไปใน ต้นปีหน้า ทั้งนี้แล้วนะครับ ผมมาคุยเรื่องโควิดอีกนิดนึงนะครับ กับ การคาดการณ์ว่าเราจะประชุม พบหน้ากันในเดือนธันวานี้ จริงๆ ณ ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้น เราอาจจะกลับมาประชุมแบบพบหน้ากันได้นะครับ อาจจะจัดประชุมแบบไฮบริดนะครับ มีการทำ Facebook Live ไปด้วยนะครับ ในสถานที่จริง แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าหวาดกลัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในปีหน้านะครับ อันนี้ผมมองไปไกลถึงปีหน้า คือตัวไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ หรือที่เรียกว่าโอไมครอน ตรงจุดนี้นะครับ ตามที่ผมได้ศึกษามาคร่าวๆมา 2-3 วันนะครับ พบว่าไม่มีวัคซีนตัวใดเลยในโลกเราปัจจุบันนะครับ ที่รับมือกับ สายพันธุ์ใหม่นี้ได้อย่าง 100% นะครับ แม้แต่กลุ่มของ mRNA ก็ตาม ซึ่งเขาก็ได้ประกาศมาว่าจะต้องมีการอัปเดตวัคซีน mRNA นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ถึงจะพอที่จะรับมือตัวสายพันธุ์ใหม่นี้ได้ นั่นหมายถึงว่าปีหน้าเราคงจะต้องได้ฉีดวัคซีนกันนะครับ อาจจะเป็นเข็ม 3 เข็ม 4 เข็ม 5 เข็ม 6 แต่ทั้งนี้แล้วกว่าที่ทุกอย่างมันจะเรียบร้อย ก็คงไม่ได้เรียบร้อยต้นปีหน้าแน่ๆเลยครับ สถานการณ์อาจจะต้องลากยาว แล้วก็ เราก็ต้องเข้าใจว่าเราก็คงจะต้องมาประชุมจำเป็นจะต้องกลับมาประชุมแบบซูมกันต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้แล้วสโมสรเรานะครับ ฝ่าย บำเพ็ญประโยชน์นะครับนำโดยคุณแดงกัญจนาและทีมนะครับ ก็มีความ active มากนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีการจัดประชุมประจำสัปดาห์นะครับ แบบออนไลน์ซูมแต่ว่าสังเกตว่างานโครงการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆนะครับ ของเราก็ยังดำเนินการกันไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ขาดหาย หลายๆท่านสามารถติดตามนะครับ แล้วก็ไปลงพื้นที่จริงได้กับคุณแดงได้เลยนะครับ ถ้า เวลาสะดวก เพราะฉะนั้น ในการที่เรามีโครงการดีๆอย่างนี้ ต้องอย่าลืมว่า เราก็จะต้อง ร่วมด้วยร่วมใจกันนะครับในการ ให้เงินของเรานะครับเข้าไปสู่มูลนิธิโรตารี่นะครับอย่างน้อยปีละ25เหรียญนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับถ้าเทียบกับ อะไรหลายๆอย่างที่ท่านจ่ายไปในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมฝากไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้ เย็นนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับเราไม่ได้มีการประชุม board meeting ในเย็นวันนี้ ก็เป็น free time ของหลายๆท่านไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ